สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์เจาะลึกศึกการแข่งขันฟุตบอล FA Community Shield สองพันยี่สิบห้า ลิเวอร์พูลปะทะคริสตัลพาเลซจะเปิดฉากฤดูกาลฟุตบอลอังกฤษ ด้วยการปะทะกันระหว่างแชมป์พรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลและแชมป์ FA คัพคริสตัลพาเลซในวันอาทิตย์ที่ สิบ สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาที่สนามเวมบลีย์การแข่งขันนี้จะเป็นการพบกันระหว่างทีมของอาร์เน่สล็อตที่ครองความยิ่งใหญ่กับทีมของโอลิเวอร์กลาสเนอร์ที่ฟื้นคืนฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจ ซึ่งจะเป็นการเปิดม่านฤดูกาลที่น่าตื่นเต้น บริบททีมและฟอร์มล่าสุดลิเวอร์พูล The Reds กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มร้อนแรง หลังจากคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ ยี่สิบ ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า เทียบเท่าสถิติของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของอาร์เน่สล็อตที่เข้ามารับตำแหน่งต่อจากเจอร์เกนคล็อปในเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ ลิเวอร์พูลได้พัฒนาเอกลักษณ์การเล่นที่ผสมผสานการเพรสซิ่งสูง การโจมตีที่ลื่นไหล และความแข็งแกร่งในเกมรับ ชัยชนะ สาม ต่อ หนึ่ง ใน Community Shield ปี สองพันยี่สิบสอง เหนือแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ King Power Stadium แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งในรายการนี้ แม้จะเสียเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ไปให้เรอัลมาดริด แต่การคว้าตัวฟลอเรียนเวิร์ตส์มิดฟิลด์จอมสร้างสรรค์เข้ามาเสริมทัพทำให้แนวรุกของโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ ลุยดีแอส และโคดี้กักโปยิ่งแข็งแกร่ง คริสตัลพาเลส เดอะอีเกิลปรากฏตัวใน Community Shield เป็นครั้งแรกหลังจากคว้าแชมป์ FA คัพครั้งประวัติศาสตร์เหนือแมนเชสเตอร์ซิตี้ หนึ่งต่อศูนย์ ในเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า ประตูชัยจากเอเบเรชีเอเซโอลิเวอร์กลาสเนอร์ได้เปลี่ยนพาเลสเป็นทีมที่มีวินัย เน้นเกมสวนกลับเร็ว และเต็มไปด้วยความสร้างสรรค์ โดยมีผู้เล่นอย่างจองฟิลิปมาเตตา เอเซ่และไทริกมิเชล เป็นตัวชูโรง ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า เป็นฤดูกาลที่ก้าวหน้าด้วยการคว้าตั๋วยูโรปาลีก แต่ยังมีความไม่แน่นอนจากการอุทธรณ์ต่อยูฟาที่อาจถูกลดชั้นไปเล่นยูฟาคอนเฟอเรนซ์ลีกจากปัญหาการเป็นเจ้าของหลายสโมสร พาเลสมีโมเมนตัมและจิตวิญญาณของทีมรองบอล บริบทการพบกัน ในนัดล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า ที่แอนฟิลด์ทั้งสองทีมเสมอกัน หนึ่ง ต่อ หนึ่ง โดยอิสมาอิลาซาทำประตูให้พาเลสตั้งแต่ต้นเกม และโมฮัมเหม็ดซาลาห์ตีเสมอในช่วงท้าย แม้ลิเวอร์พูลจะเหลือ สิบ คน หลังจากไรแอนกราเลนเบิร์ชโดนใบแดง การเพรสซิ่งสูงของพาเลสทำให้ลิเวอร์พูลเสียจังหวะ แต่ The Reds แสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่น ในอดีตลิเวอร์พูลชนะ สิบแปด ครั้ง ส่วนพาเลสชนะ ห้า ครั้ง และเสมอ สี่ ครั้ง แต่ชัยชนะ สี่ ต่อ สาม ของพาเลสในรอบรองชนะเลิศ FA คัพปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ยังคงเป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำสำหรับแฟนๆ Eagles การวิเคราะห์แท็กติก แนวทางของลิเวอร์พูล ระบบการเล่น คาดว่าสล็อตจะใช้ระบบ สี่ สาม สาม หรือ สี่ สอง สาม หนึ่ง เน้นการครองบอลและการใช้ความกว้างของสนาม อลิสซงจะเป็นผู้รักษาประตู โดยมีแนวรับอย่างแอนดี้โรเบร์ตสัน เฟอร์จิล ฟานไดคัก กัปตัน อิบราฮิมาโคนาเต้ และแบ็กขวาคนใหม่ อาจเป็นเจเรมี่ฟริมปง หรือคอนเนอร์แบรดลีย์ หลังจากอเล็กซานเดอร์ อาร์เนดย้ายทีม แดนกลาง อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ และโดมินิกโซบอสไลจะควบคุมจังหวะเกม โดยฟลอเรียน เวิร์ตส์จะเพิ่มความสร้างสรรค์ในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุก ความสามารถของเวิร์ตส์อาจเป็นกุญแจในการเจาะแนวรับที่แน่นหนาของพาเลส แดนหน้า โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ผู้ชนะรางวัลรองเท้าทองคำและจอมแอสซิสต์ สองพันสิบสี่ สิบห้า จะนำทัพเคียงข้างลุยส์ ดีแอส และดาร์วิน นูนเยส หรือโคดี้ กัปโป ความสามารถในการทำประตูสำคัญของซาลาห์เช่น ประตูชัยในชัยชนะ สองต่อหนึ่ง เหนือพาเลส ในเดือนธันวาคม สองพันสิบสี่ ทำให้เขาเป็นภัยคุกคามตลอดเวลา จุดแข็งทางแท็กติก เกมเพรสซิ่งสูง และความลึกของทีม ทำให้ลิเวอร์พูลครองบอลและสร้างโอกาสได้มาก แนวทางของคริสตัลพาเลส ระบบการเล่น กลาสเนอร์น่าจะใช้ระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง หรือ สี่ สอง สาม หนึ่ง เน้นความแข็งแกร่งในเกมรับและการเปลี่ยนจังหวะเร็ว ดีนเฮนเดอร์สันจะเป็นกุญแจสำคัญในประตู โดยมีแนวรับอย่างมาร์คเกฮี หากยังอยู่ท่ามกลางข่าวลือการย้ายทีม โยอาคิมอันเดอร์สัน และดานิเอลมูนอส แดนกลาง ออดกัมวอตตัน และเช็คดูคูเร จะให้ความแข็งแกร่งในแดนกลาง ส่วนเอเบเรชีเอเซ และอิสไมลาซา จะขับเคลื่อนเกมรุกด้วยความเร็วและความสร้างสรรค์ การวิ่งเติมเกมทางฝั่งซ้ายของไทริกมิเชล จะช่วยยืดแนวรับของลิเวอร์พูล แดนหน้า ชองฟิลิป มาเตต้า หรือนักเตะใหม่ฮูโกเอกิติเก จากโพสต์บน X อาจเป็นกองหน้าตัวเป้า โดยใช้ช่องว่างหลังแนวรับสูงของลิเวอร์พูล สไตล์การเล่นสวนกลับของพาเลสที่เห็นในชัยชนะ เอฟ เอ คัพ อาศัยการเลี้ยงบอลของเอเซ และความแข็งแกร่งของมาเตต้า จุดแข็งทางแท็กติก การเพรสซิ่งที่มีโครงสร้างและความสามารถในการรับแรงกดดันทำให้พาเลสแข็งแกร่ง ดังที่แสดงให้เห็นในเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ แต่การบาดเจ็บ เช่น อาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อของเอ็ดดี้ เอ็นเคเตีย และความวุ่นวายจากประเด็นอุทธรณ์ยูฟ่าอาจส่งผลต่อสมาธิการต่อสู้สำคัญ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ปะทะไทริก มิเชล การเคลื่อนที่และการจบสกอร์ของซาลาห์จะทดสอบความสามารถในการป้องกันของมิเชล แต่แบ็กซ้ายของพาเลสที่ทำแอสซิสต์ให้ซาในเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า แสดงให้เห็นว่าเขาสามารถมีส่วนในเกมรุกได้ หากมิเชลหยุดซาลาห์ได้พาเลสอาจมีความมั่นใจในการสวนกลับ นักเตะที่น่าจับตามองลิเวอร์พูล โมฮัมเหม็ด ฟาลาห์ดาวเตะตัวหลักที่ทำประตูตีเสมอนาทีที่ แปดสิบสี่ ในนัดล่าสุดที่พบกัน และรางวัลในฤดูกาล สองพันยี่สิบ สี่ สองพันยี่สิบห้า ทำให้เขาเป็นนักเตะที่ต้องจับตา คาดว่าเขาจะใช้ความเร็วและความแม่นยำในการเจาะแนวรับของพาเลส ฟลอเรียน เวิร์ตส์นักเตะใหม่ที่เซ็นสัญญามาจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมด้วยความสร้างสรรค์ โดยเฉพาะในพื้นที่แคบๆ ต่อสู้กับการตั้งรับที่แน่นหนาของพาเลส เฟอร์จิล ฟานไดคัก ผู้นำและกัปตันทีมที่มีความแข็งแกร่งในลูกกลางอากาศ จะเป็นกุญแจสำคัญในการรับมือกับความแข็งแกร่งทางร่างกายของมาเตต้า คริสตัลพาเลส เอเบเรชี เอเซ ประตูในรอบชิงชนะเลิศ FA ครับ และความสามารถในการเลี้ยงบอลหลบกองหลังทำให้เขาเป็นภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพาเลส จองฟิลิป มาเตต้า ฟอร์มการทำประตูของเขา รวมถึงประตูที่ถูกปฏิเสธในเกมพบลิเวอร์พูลเมื่อเดือนพฤษภาคม และความแข็งแกร่งทางร่างกาย อาจสร้างปัญหาให้แนวรับของลิเวอร์พูล ดีน เฮนเดอร์สัน ผลงานอันยอดเยี่ยมในรอบชิงชนะเลิศ FA คัพและการเซฟลูกยิงจาก ดีเอสและนูนเย่ในเดือนพฤษภาคม แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของเขา ประเด็นที่น่าสนใจสำหรับแฟนบอล การเริ่มต้นป้องกันแชมป์ของลิเวอร์พูลหลังจากครองความยิ่งใหญ่ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ลิเวอร์พูลจะสามารถตั้งเป้าสู่ฤดูกาลที่เต็มไปด้วยถ้วยรางวัลได้หรือไม่ แฟนๆ จะตื่นเต้นที่จะเห็นว่าทีมที่ปรับโฉมใหม่ของสล็อตพร้อมการเสริมทัพด้วยเวิร์ตส์จะประสานงานกันได้ดีเพียงใดในเกมเปิดฤดูกาลที่เดิมพันสูง ช่วงเวลาประวัติศาสตร์ของพาเลส การปรากฏตัวครั้งแรกในคอมมูนิตี้ชิลด์ของคริสตัลพาเลสคือก้าวสำคัญ ชัยชนะใน FA คัพได้ปลุกใจแฟนๆ และผลงานที่แข็งแกร่งในเกมนี้จะเป็นสัญญาณว่าพวกเขาพร้อมแข่งขันกับทีมชั้นนำของพรีเมียร์ลีก ข่าวลือเรื่องการย้ายทีม ความสนใจของลิเวอร์พูลในตัวมาร์คเกฮีของพาเลสเพิ่มความน่าสนใจ เกฮีจะได้ลงเล่นหรือไม่ และผลงานของเขาจะมีผลต่อการเจรจาย้ายทีมหรือไม่ มรดกของซาลา ด้วยสัญญาที่ใกล้หมดลง ทุกประตูของซาลาเพิ่มความยิ่งใหญ่ให้ตำนานของเขา แฟนๆ จะจับตาดูว่าเขาจะสร้างช่วงเวลาอันน่าจดจำที่เวมบลีย์ได้อีกครั้งหรือไม่ การทำนายและข้อมูลการเดิมพัน ความลึกของทีมและพลังการรุกที่เหนือกว่าของลิเวอร์พูลทำให้พวกเขาได้เปรียบ แต่ภัยคุกคามจากการสวนกลับ และความแข็งแกร่งในเกมรับของพาเลสทำให้เกมนี้สูสีกว่าที่อัตราต่อรองบ่งชี้ คาดว่าจะมีประตูเกิดขึ้น เนื่องจากทั้งสองทีมทำประตูได้ในนัดล่าสุดที่พบกัน และชัยชนะในรอบชิง FA คัพของพาเลสแสดงให้เห็นถึงเจตนารุกของพวกเขา มาดูวิธีเดิมพันแบบฉลาดฉลาด ไม่ว่าคุณจะเชียร์ลิเวอร์พูลหรือพาเลส จุดแข็งของลิเวอร์พูลครองบอลได้เหนือกว่า คาดว่าจะครองบอลมากกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์แนวรุกอย่างซาลา นูนเยส มีความสามารถเจาะแนวรับคู่แข่ง สถิติดีมากเวลาเจอกับทีมระดับกลางตาราง เช่นเคยชนะพาเลส ความฝืดช่วงปรีซีซั่น นักเตะใหม่ยังปรับตัวกันอยู่ มีช่องโหว่ในการรับมือเกมสวนกลับ โดยเฉพาะพาเลสมีทั้งเอเซ่และโอลิเซ่ที่อันตราย จุดแข็งของพาเลส เกมรับมีระเบียบ รับลึก สวนกลับเร็ว เคยสร้างเซอร์ไพรส์ใส่ทีมใหญ่ เช่นเคยเสมอลิเวอร์พูล หนึ่งหนึ่ง ตัวเลือกแฮนดิแคปที่น่าสนใจ เลือกแบบปลอดภัย พาเลส บวก หนึ่งจุดห้า เลือกแบบเสี่ยงสูง ลิเวอร์พูลต่อลบ หนึ่งจุดห้า สถิติที่ผ่านมาประวัติศึก Community Shield มักสูสี สี่ จาก ห้า นัดหลังสุดจบด้วยผลต่าง หนึ่ง ประตู หรือต้องดวลจุดโทษ คำแนะนำ เอนเอียงไปที่พาเลส บวก หนึ่งจุดห้า คุ้มค่ากว่า เพราะลิเวอร์พูลอาจ rotation และพาเลสสู้ไม่ถอย ใครจะคว้าแชมป์ Community Shield ลิเวอร์พูล พาเลส หรือจะต้องดวลจุดโทษกันอีกครั้ง ลิเวอร์พูลจะไล่ถล่ม หรือพาเลสจะสร้างเซอร์ไพรส์อีกครั้ง คอมเมนต์ทายผลด้านล่าง แล้วกดติดตามเพื่อไม่พลาดบทวิเคราะห์แมตช์ต่อไป